นั่นนะครับเดี๋ยวควันใส่ผึ้งก่อนนะครับ นี่นะครับใหญ่ครับพี่น้องครับถือว่าใหญ่นะครับแต่ว่าหัวน้ำค่อนข้างน่าผิดหวัง เกาะหำครับ สวัสดีพี่น้องท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกนะครับ วันนี้ มาดูผึ้งรังเก่านะครับที่ผมมาเจอไว้แล้วก็ไม่ได้ตัดไปนะครับเพราะมันไม่มีหัวน้ำนะครับ ก็ ไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์เลยครับ ถ้ามันยังเหลือนะครับ ก็พาพานต้นมาดูนะครับ เผื่อได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะยังเหลือหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็อยู่นู่นนะครับผึ้งนะครับ จะเดินไปกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับช่องหนุ่มบ้านโคกนะครับ ไปครับพี่น้องครับ ไปตรงผึ้งเลยเหลือไหม <laughs> ไปดูกันครับพี่น้องครับผึ้งเราจะเหลือไหมนะครับ โอ้โหมีรอยคนเข้ามานะครับเนี่ย เรียบร้อยไปแล้วมั้ง อย่าเอาผึ้งผมไปนะ โอ้ <laughs> ยังอยู่ครับพี่น้องครับ <sighs> แต่เรื่องหัวน้ำนี่ต้องลุ้นอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวดูครับถ้าไม่มีก็ไม่เอานะครับอาจจะขอก้อนหัวน้ำไปทำขี้ผึ้งนะครับพี่น้องครับ รังก็ ถือว่า พอได้อยู่นะครับเพราะมันอยู่ต่ำนะครับ แม่นี่แดงเลยนะครับ เดี๋ยวดูครับจะมีหัวน้ำหรือเปล่านะครับ ไปครับพี่น้องไปดูกันนะครับมีหัวน้ำหรือเปล่า ยังไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์เลยครับอย่างที่บอกนะครับวัยรุ่นใจร้อนครับ กลัวมันหายครับ หนาวอีกแล้วครับวันนี้นะครับ
ระวังไฟด้วยนะครับ
โอ้โห แล้วก็ลมด้วยนะครับ ช่วยกันดับนะครับพานต้น
<laughs>
ดูนะครับตามต้นครับ ถ้าไม่มีก็ขอไปทำขี้ผึ้งนะครับ <laughs> โอ้ท่าทางจะไม่มีครับ
อื้อหือ
โอ้โห ไม่มีอะไร <laughs> โอ้มันไล่ผึ้งอีกแล้วครับ รังก็ไม่หยอดนะครับ อะไรกันเนี่ย ไม่มีเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ ผึ้งมันคงจะไปแล้วนะครับเพราะว่าดอกไม้แถวนี้ก็เริ่มวายแล้วนะครับ เหมือนไม่ได้อะไรเลยนะครับ ผมมาไล่ผึ้งนะครับ ขอนี่ไปทำขี้ผึ้งแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปต่อนะครับกับพานต้นนะครับ ขอให้เจออีกนะครับ ไม่ใช่ได้ดูแต่ผึ้งร้างรังนี้นะครับพี่น้องครับ <laughs> ถ่ายหน่อยครับ บอกว่า น้ำไปทำขี้ผึ้งนะครับ เจอช้าไปนะครับนี่ครับ ไม่เอานะครับ ไปครับพี่น้องครับสวัสดีรอบครับพี่น้องครับหลังจากที่พาพรานต้นไปไล่ผึ้งมาแล้วนะครับ <laughs> ผมมาเดินป่าครับ ยังไม่ทันได้ไปถึงไหนเลยนะครับเจอหนึ่งรังอยู่บนนี้ครับ อาจจะย้อนแสงนะครับ โอ้ย้อนทางนั้น นี่ครับ มืดเลย <laughs> ใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ อะไรครับ เอา <laughs> เดี๋ยวดูฝั่งนู้นครับพี่น้องครับมันย้อนแสงนะครับ โอ้ไม่ฟุกอยู่ตรงนี้อีกสักรังครับพานต้นครับ เอามาทางนี้ไม่เห็นรังผึ้งครับ นั่นครับผึ้งนะครับซ่อนอยู่ข้างในนั่นนะครับ รังก็พอได้นะครับ นี่ครับตัวเข้าตัวออกเต็มเลย เดี๋ยวไปดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับจะอ่อนจะแก่จะเอาได้ไหมนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปลุยกันเลยครับพี่น้องครับไม่ต้องเสียเวลาครับ เจอแล้วต้องจัดครับไม่งั้นหายครับ ไปลุยครับพี่น้องครับ ทำครบมาแล้วนะครับ ก็ ผึ้งอยู่บนนู้นนะครับ ไม่สูงหรอกนะครับ แต่ไปดูว่า จะขึ้นได้ไหม
ผมว่าให้กินเลย
นี่ครับต้นนะครับ ต้นอะไรไม่รู้ครับ ต้นอะไรครับพันต้นครับมะม่วงครับ
ต้นข่อยใหญ่ที่วะ
เดี๋ยวเจอกันบนต้นนู้นนะครับพี่น้องครับ ผึ้งอยู่นู่นนะครับ ว่าจะเห็นนะครับ นู่นนะครับ ขึ้นมาแล้วรังใหญ่เหมือนกันครับ โอ้ เหนื่อยครับ ผ่านต้นเดี๋ยวตามขึ้นมานะครับ ชุดครบก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ คู่ครับพี่น้องครับ ติดอะไรวะ ไม่รู้ว่ากล้องเปื้อนไหมนะครับ เลนส์อาจจะ ให้นั่นนะครับเดี๋ยวควันใส่ผึ้งก่อนนะครับ เป็นผึ้งแบบไหน ขอให้ อ่อนพอดีนะครับ อู้พันต้นครับ อาจจะอ่อนเกินไปก็ได้นะครับ
ว่า ผ่านคนถึงว่า โอเค แย่เที่ยง
<laughs>
มา
โอ้ เดี๋ยวผมขึ้นไปแป๊บหนึ่งครับ
เออเดี๋ยวไอ้ ไอ้พวก มันว่าอย่างนี้
โอ้ ยังไงคงต้องขอพี่น้องครับ ถ้าไม่เอาก็คงไม่ได้ครับ ปล่อยไว้นี่อาจจะ เสียหายได้นะครับ พอได้อยู่ครับพันต้นครับ มีน้ำหรือเปล่า ต้องไปลุ้นนะครับ
ค่อยหัวน้ำอยู่
ผมยังไม่เห็นครับก้อนหัวน้ำนะครับ ต้นมะตูมมัน เปราะหรือเปล่าครับ โอ้ใหญ่นะครับเนี่ย โอ้โห หัวน้ำไม่แจ่มเลยครับพันต้นครับแต่พอจะได้ตัวอ่อนครับ เหมือนไม่ค่อยมีน้ำผึ้งเลยครับ โอ้โหพันต้นครับ อย่าเหยียบกิ่งนี้นะครับ โอ้นั่นนะครับ ผมกลัวกิ่งนี้มันหักครับ อย่าเหยียบกับผมมากนะครับ ใช่ครับ ใหญ่ครับพี่น้องครับ ถ้าเต็มหมดนี่น่าจะสุดยอดนะครับ หัวน้ำไม่เยอะครับ อ้าว พันต้นจะเหยียบกิ่งนี้มากครับผมเสียว <laughs> เสียวครับ ผมไม่รู้ว่าไม้มะตูมมันเป็นยังไงนะครับฟันตรงนี้หน่อยครับ นี่นะครับใหญ่ครับพี่น้องครับถือว่าใหญ่นะครับแต่ว่าหัวน้ำค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับ โอ้โห ถ้าเกิดมันเต็ม ก็น่าจะสุดยอดไปเลยนะครับ พอได้ตัวอ่อนครับ ก็อย่าว่ากันนะครับ พันต้นจุดครบตัวเองยังครับ เดี๋ยวให้พันต้นไปตัดนะครับ ผมจะ นั่งถ่ายอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะครับ โอ้ กำลังเต็มใหญ่เหมือนกันนะครับ ใช้ได้ครับ ขอตัวอ่อนนะครับอย่าว่ากันนะครับ หัวน้ำแทบไม่มีนะครับนั่นนะครับ ให้พันต้นแต่งสถานที่สักครู่นะครับ เฮ้ย ผมเสียวนะครับพันต้น <laughs> สูงเหมือนกันนะครับนู่นนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวให้พันต้นแต่งสถานที่ครับผมลงไปข้างล่างไปหาที่ตั้งมือถือก่อนครับ เทคนิคไม่ให้ผึ้งต่อยครับพันต้นต้องรมควันผึ้งนะครับ โอ้โหนี่ครับ ผึ้งแทบไม่กล้ากลับมาลังนะครับ <laughs> มือว่อนครับ ใหญ่ครับถ้าเต็มเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ นู่นครับควันครับ สุกพอดีครับกว่าจะถึงมือลูกค้านะครับ ตัวอ่อนนะครับ
เสกคาถาก่อนครับ มีดหมอครับ
ใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งตัดนะครับ ใหญ่สวยงามนะครับ เดี๋ยวตัดแล้วนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยว ทางตูดนี่ไปทำขี้ผึ้งนะครับ ใหญ่ครับ โอ้ เดี๋ยวเข้าไปเยอะครับ ได้ครับ โอ้ ดูครับ อันต้นครับเอามือออกตรงนี้หน่อยครับ เกาะหำครับ
หำมันหอมหรือเปล่าครับ
ไม่รู้ครับ
<laughs> มันเลยกว่าครับ
โยนก็ได้ครับ โยนก็ได้ครับโยนเลยครับ นั่นเลยครับ สวยๆนะครับ เทียบดูครับใส่ได้ไหมครับ
สามแผ่นหัวเป็นว่า
โอ้ใช่ครับสองแผ่นนั่นเลยครับ ถูกต้องครับ กาแล้วนะครับ ถูกนะครับแน่ใจนะครับ นี่ร่วงนะครับ ไหนครับอู้ใหญ่ไปครับต้องขยับถอยมาอีกนิดนึงครับนั่นเลยครับ
ตัดสามแผ่นเป็นว่า
ฮะ
ตัดสามแผ่น
เอาสามแผ่นนะครับ แล้วแต่ครับได้หมดครับ มีดไม่ค่อยคมนะครับ โอ้ ตัวอ่อนสวยมากนะครับ สุดยอดครับต้องขอครับพี่น้องครับรังแบบนี้ต้องเอานะครับถ้าผมไม่เอาคนอื่นก็เอาอยู่ดีนะครับ ไม่ดราม่านะครับ ถ้ากลัวมันจะอ่อนหักก็ตัดครึ่งก็ได้ครับพันต้นครับเหมือนมันจะย้วยหรือเปล่าครับ นี่ หัวน้ำใหญ่นะครับ แต่เป็นเกสรซะส่วนมากนะครับ ผึ้งนะครับโดนรมควันนะครับ เมากันไปเป็นแถบๆเลยนะครับ
ครึ่งอบฟาง
<laughs> ก็แนวนอนมานี่เลยครับ ขาครึ่งแนวนอนใช่ไหมครับ ถูกต้องนะครับ โอเคครับ ไม่ครับ ให้มัน ไม่ไม่ไม่ครับ แบบนี้ครับพันต้นครับ เดี๋ยวผมชี้พันต้นแป๊บนึงนะครับ แบบนี้ครับ ถูกต้องครับ ให้มัน ให้มันเฉียงลงตรงนี้นิดนึงนะครับ นี่ครับ ชิ้นมันจะพอดีครับ มือเอื้อมถึงนะครับ เอื้อมถึงนะครับ เออ จับตรงนี้ถูกต้องครับ เฉียงลงครับ เฉียงลงนิดนึงครับ ถูกต้องครับ เฉียงลงครับ ไม่ต้องขึ้นไปครับ นั่นเลยครับ โอ้โห ตัดเป็นแนวโค้งครับ เยี่ยมครับ
<laughs>
<laughs> โอ้โห ตัวอ่อนสวยมากนะครับ ขอตัวอ่อนนะครับ พี่น้องครับ อย่าว่ากันครับ เอาครับ ไฟไหม้หลังพันต้นแล้วครับ อือหือ รมแต่ผึ้งก็ได้ครับ ไม่ต้องรมตัวเองก็ได้นะครับ สวยๆนะครับ ใจเย็นครับ พันต้นครับ ใจเย็นนะครับ มันจะร่วงนะครับ ชิ้นที่สองนะครับ
สะอาดนะครับ
สะอาดครับ แจ่มครับ ชิ้นสุดท้ายนะครับ สามชิ้นครับ ใส่ถุงสะอาดไปเหมือนกัน ไปเหมือนกัน ไปเหมือนกันนะครับ ดีครับ ดีครับ ทำดีครับ
<laughs> มาตรฐานครับ <laughs>
<laughs> อยู่ในถุงผมมีครับ <laughs> ปัดมีดร่วงไปแล้วนะครับ
ใครเขาทำกัน
ตัดผึ้งยังไม่เสร็จทิ้งมีดแล้วพันต้นนะครับ <laughs> ลงดีๆนะครับ มองข้างล่างด้วยครับ ไม่ใช่ไฟไหม้อยู่ข้างล่างนะครับ
<laughs> อะไรวะ
นั่นครับ กวาดผึ้งใส่ผมอีกนะครับ ดีครับ จับดีๆนะครับ
ใช่เหรอน้ำมันมันหดได้เลย
นั่นแหละครับ
ถึงมาเห็นดิ
ข้างบนก็เป็นเกสรครับ หย่อนมีดนี้ลงไปเลยครับ เราไม่ใช้แล้วครับ
มันบ่ล่ะ
ใช่ครับ
เก็บไว้ดีกว่า
เอาตามใจพานต้นนะครับ
ถ้ามันเหี้ยไม่ได้
เกสรมันขึ้นไปข้างบนอีกไม่เป็นไรครับ ตัดตรงนี้เลยครับ ตัดลงมาครับ โค้งตรงเลยครับ ตรงเลยครับ ไม่ต้องโค้งครับ โอเคครับขึ้นไปนั่นถูกต้องครับโอ้โหเกสรก้อนเบ้อเร่อครับโอ้โห ดูครับ
<laughs>
ดูคนตัดน้ำผึ้งนะครับดูครับย้อยแขนเลยครับ โอ้โห โอ้ฝั่งนู้นมันเป็นน้ำผึ้งนะพี่น้องครับ
ฟังพี่ปิดตาเหรอ
ปิดตาด้วยครับโอ้โหไม่เป็นไรครับพันต้นครับ ดูครับ ย้อยมือเลยครับ ใส่ถุงครับ สงสัยได้เอาไปกินเองครับ ต้นใหญ่มากครับ อย่าให้มีดร่วงนะครับ ไม่มีอีกแล้วนะครับ ผ่านต้นทั้งทิ้งมีดแล้วก็ปาดน้ำผึ้งทิ้งด้วยนะครับ <laughs>
ก็ได้เลย
โอ้โหน้ำนี่เหนียวเลยนะครับน่าจะเห็นนะครับย้อยแขนเมื่อกี้นะครับสุดยอดหอมลืมเลยครับเนี่ยครับ แจ่มจริงๆครับ ฝั่งนี้ยังมีเกสรนะครับต้องมาปาดออกนะครับ มาดูนะครับมีเกสรเหลือนะครับพันต้นครับฝั่งนี้ครับฝั่งนู้นไม่น่าจะมีนะครับ ใช่ครับโอ้โหตัดน้ำผึ้งทิ้งแล้วครับไม่เป็นไรครับตัดไปเลยครับ ตัดไปเลยครับตัดไปเลยครับ เอาไปทำขี้ผึ้งครับ ตรงนี้ก็มีเกสรนิดนึงครับเนี่ยครับ ลายมันเนี่ยครับ
เนี่ย
ใช่ครับ อีกครับ ฝั่งมันอยู่แต่ฝั่งนี้นะครับขี้ผึ้งนะครับ น่าจะได้แล้วนะพันต้นครับน่าจะ
ฝั่งนี้
ไม่เท่าไหร่แล้วนะนี่ครับ อืมกวาดผึ้งใส่ผมอีกแล้วนะครับ ถุงดีๆครับ จับดีๆนะครับ แซะหมดแน่นะครับ เมื่อวานผมแซะไม่หมดเลยครับ
ไหนวะ
<laughs> ได้ครับได้ครับโอ้มันย้อยครับเอาเอารองไว้ครับ ภาษาอีสานเรียกเอาโต่งไว้นะครับ <laughs> โต่งน้ำผึ้งครับ
<laughs>
เอามีดขูดออกอีกก็ได้นะครับนั่นนะครับมันเป็นจุดกลางครับ โอเคครับพอครับพอครับ นี่ครับโอ้โห ถุงเปื้อนหน่อยนะครับข้างนอกนะครับ ที่เราใส่ไปครับพันต้นครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนถุงนะครับพี่น้องครับ ทุลักทุเลหน่อยนะครับได้ประมาณสักเท่าไหร่ครับ
หนึ่งกิโลครับ
อ่าหนึ่งกิโลนะครับ นี่นะครับ
มั้งครับ
มา <laughs> ไปครับพี่น้องครับลงนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรให้หวือหวามากมายนะครับพานต้นก็ทั้งทิ้งมีดทั้งปาดน้ำผึ้งทิ้งนะครับ กว่าจะเจอนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับหนุ่มบ้านโคกนะครับโอ้โหแล้วก็อย่าลืมผ่านต้นนะครับ Facebook แอดไปได้ครับดูสีน้ำผึ้งครับ หอมลุ่มครับเหนียวครับสุดยอดครับไปครับพี่น้องครับ